การจับคู่นั้นถือว่าพอสมควรแล้ว
โอ้โหสุดยอด
ใช่พอสมควร
สุดยอดครับจัดคู่ทำให้เรือมีเวลาพักไม่ต้องมาโอดควรว่าอ้าวถึงอีกแล้ว
ครับก็ใจเย็นๆนะครับดูตามตารางการแข่งขันไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
เพราะวันนี้เราจะพายกันประมาณ80เที่ยว ถ้าไม่มีอะไรพลิกโผหรือเกิดกรณี3เที่ยว
รอบนี้ผ่านไปแล้วเนาะไม่มีสามสบายไปนิดนึง เอาลงเรือนะครับแม่น่ารักจริงเนาะ
ในรอบต่อไปนะอาจารย์ตุ่นนะเพราะว่าดูแล้ว
น่าจะมี
กอก็สูสีกันขอก็สูสีกัน
น่าจะเกิดน่าจะเกิด
น่าจะมีอะไรให้เราได้ดูบ้าง
เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าการวางแผนล่วงหน้าเป็นดีครับ ให้เราวางแผนไว้ก่อนว่าอาจจะมีเวลาเหลือน้อยเพราะฉะนั้นทีมเรืออย่าช้านะครับ ถ้าช้าพอเราเร่งแล้วอย่าบ่น ห้ามครับห้ามเชิญครับ
ครับ ใช่ ตามตารางการแข่งขันครับเพชรสุพรรณและโขงเอกนาวาสาวเมืองเพชรหนุ่มเมืองมุกแสงสุริยะเศรษฐีเรือทองเจ้าแม่ธรรมเนียม ชาละวันสิงห์ลีโอ2เจ้าแม่ประดูเงินตามด้วยพรพญาตากสิงห์ปทุมและตามด้วยเจ้าคุณเดชพรหลวงพ่อโต กับเทพอมรินทร์วาลีและตามด้วยพรหมประธานพรเมธีจันเดือจันเจ้าชาละวันสิงห์ลีโอ3จักรนารายเขลางนครกรุงเทพประกันชีวิตและไก่ทองพรพระแก้วตามด้วยยาวใหญ่เจ้าแม่ประดูทองยุทธการนาวาและสาวสวยสุภาพรเทพนรสิงห์88ครับ
โอ้
นำสิพายแล้วขึ้นไปจุดปล่อยเดี๋ยวนี้
ครบทุกรสเลยครบทุกรสเลยเปรี้ยวหวานมันเค็มรวมกันหมดเลย